โชว์แต่อากาศสวยๆทุกวันเลยจ้าเพราะบ้านเพราะว่าบ้านพี่จากพี่อิสระค่ะสวัสดีจ้าลำดวนจากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดีจ้าน้องใจจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีครูใจจากพี่จันยานะคะ เพื่อนๆทุกคนทักทายพี่ตักกี้ได้นะคะพี่ตักกี้ผ่านหมดแล้วค่ะผ่านทุกอย่างแล้วค่ะ อ่ะส้มก็ผ่านทุกอย่างแล้วค่ะเอ๊ะทำไมทำไมขาตั้ง สวัสดีค่ะน้องส้มจากแม่วันไพวันประเสริฐศรีค่ะสวัสดีแม่วันค่ะ แม่วันได้ตั้งค่าไหมอ่ะ ขอบคุณค่ะ แม่เอ๋กัลยาตอบกลับพ่อใหญ่วิจิตรนะคะว่าขอบคุณนะคะ ยินดีกับทุกคนเลยนะคะ ต่อไปเราก็ทำ นุ้ยสวัสดียายแตนหรือยังเอาอีกรอบค่ะพี่นุ้ย นุ้ยสวัสดียายแตนหรือยังจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะสวัสดีค่ะพี่วันไพกี้หลุดมือค่ะหลุดมือนิดนึงสวัสดีค่ะน้องกบจากแม่เอกกัลยาค่ะบ้านพี่ตั๊กนะคะบ้านพี่ตั๊กกี้อยู่ อยู่ซิดนีย์เนาะออสเตรเลียนะคะก็นี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่วิไลวันจากพี่กบภูสนิสาค่ะคุณยายวันสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีกบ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 จากมาดามสุพรรณสวัสดีเจ้าหมูจากพี่ลำดวนนะคะ สวัสดีน้องนุ้ยปิยพรจากมาดามแสงอาทิตย์นะคะสวัสดีน้องส้มจากมาดามสุพรรณีค่ะ สวัสดี สวัสดีพี่อิสระค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะ เล็ก อาทีเนี้ยเขามีไฟด้วยแล้วไฟเขาเปิดเองเฉยเลยอะ คลิปน้องส้มมีแต่ปังๆเลยจ้าขอบคุณมากค่ะขอให้พี่ตักกันแหละ มีเพื่อนก็ มีเพื่อนก็ช่วยกันคิดก็ดีเนาะ กันนะคะลงคลิปไปเมื่อวานที่ต้นต้นขนุนต้นทุเรียนนั่นน่ะก็ ก็หมื่นหนึ่งก็นิ่งๆพี่ตักกี้ค่ะยินดีต้อนรับพี่ตักกี้สู่ห้องไลฟ์ของน้องส้มนะคะยินดีต้อนรับสู่เมืองไทยค่ะ ไม่ใช่สมุทรสาครแล้วต้องยอมยินดีต้อนรับคุณอ่าขอบคุณเช่นกันนะคะจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีค่ะน้องนุ้ยปิยพรจากพี่นงนุชค่ะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่วิไลวันจากพี่กบภูสนิสาค่ะคุณยายวันสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีกบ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 จากมาดามสุพรรณครค่ะพี่ตักกี้ พี่ตักกี้เป็นยังไงบ้างคะเราไม่เจอนานๆเจอกันค่ะใช่พี่ตักโอ้นานๆจะเจอกันเจอกันหน้าฟีดอยู่นะคะแต่ไลฟ์เราไม่อาทิตย์นะคะสวัสดีค่ะยายแตนจากครูใจใจค่ะสวัสดีครับคุณหมูคนงามจากพี่อิสระค่ะสวัสดีค่ะพี่ลำดวนจากครูใจนะคะสวัสดีค่ะยายแตน แสงไปแล้วจ้าแสงไปแล้ว น่ารักดีจ้าช่วยกันทำมาหากินเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณอำไพยินดีที่ได้รู้จักนะคะสวัสดีพี่ๆรอบห้องด้วยนะคะยินดีที่ได้รู้จักค่ะจากคุณปุ๊กกี้จิราพรมณีเนตรนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่เอ๋กัลยาตอบกลับพ่อใหญ่วิจิตรนะคะว่าขอบคุณนะคะ ยินดีกับทุกคนเลยนะคะ ต่อไปเราก็ทำ <laughs> วันนี้ไม่ครบร้อยไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรจ้า กล้องส้มมีไฟด้วย <laughs> เปิดไฟยังไงเนาะ สวัสดีค่ะคุณตักกี้จากยายอัมพารดาค่ะรับโทรศัพท์ลูกก่อนนะคะน้องส้มโอเคพี่ลำดวนตามสะดวกเลยสวัสดีพี่วิไลวันค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรค่ะ สวัสดีพี่ไฟเรียบร้อยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายกันได้เลยค่ะวันนี้เปิดบ้านเหมือนเดิมค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้สมุทรสาครไม่ร้อนเอ้ยไม่ร้อนไม่ฝนไม่ตกเลยค่ะแบบว่าจะพูดว่าไม่ตกก็ไม่เชิงนะคะตกมานิดหน่อยนะคะสวัสดีค่ะน้องปูอัมภัยจากคุณครูใจใจค่ะ เอ่อของส้มของพี่ตอนนี้ก็ พันแตนสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีค่ะยายอัมจากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีนะคะน้องส้มจากพี่นงนุชนะคะยินดีต้อนรับพี่นงนุชได้คนหนึ่งเหนื่อยหลายช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงใช่ไหมใช่ไหมเวลาที่ทำเกษตรแล้วฝนฝนแรงเนาะก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะ นะคะ คือต้องบอกสเต็ปเขาว่าเขาต้องทำแบบนี้ทำหน้าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเดี๋ยวไปไปเขาก็น่าจะโอเคแหละสวัสดีคุณปุ๊กสวยๆให้เราเขาจะมองในกล้องเลยว่าเออมุมนี้สวยหนูไปอยู่ตรงนั้นนะมุมนี้สวยหนูไปอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีสวัสดีน้องส้มจากมาดามแสงอาทิตย์สวัสดีครับคุณวิไลวันจากน้องภูมินค่ะ สวัสดีค่ะน้องภูจากครูใจนะคะสวัสดีคุณคุณครูใจใจสวัสดีครับจากพ่อใหญ่บ้านจากพี่ลำดวนนะคะสวัสดีค่ะพี่วันวิไลวันจากน้องภูอ้ำไพค่ะนุ้ยมีไหม เอ่อพี่นุ้ยมีโปรแกรมพันพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีขึ้นหลักหมื่นบ้าง แต่นานๆครั้ง <laughs> สวัสดีค่ะพี่อิสระจากครูใจค่ะ สวัสดีพี่วิไลวันค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรค่ะ สวัสดีพี่พันพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีขึ้นหลักหมื่นบ้าง แต่นานๆครั้ง <laughs> สวัสดีค่ะพี่อิสระจากครูใจค่ะค่ะ อ้าวไฟในขาต้องกล้องเปิดเฉยเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าปิดยังไงนะเนี่ย เอา เอาแล้วอ่อมไก่ก่อนเด้อจากยายสุพนีจัดไปค่ะอ่อมเผื่อด้วยนะคะ วันนี้ กินข้าววันนี้ส้มกินข้าวกับ ต้องบอกเขาว่าต้องถ่ายตรงนี้นะต้องถ่ายตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะทำได้ ให้พี่ถ่ายตรงไหนไหมให้ที่ แสงไปแล้วจ้าแสงไปแล้ว น่ารักดีจ้าช่วยกันทำมาหากินเนาะอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คไฟนิดนึงนะคะ พอดีว่าในห้องอ่าไฟจะ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เราต้องใช้ไฟไลฟ์สด พันสวัสดีครับยายแตนแสงอาทิตย์จากพี่ต้นค่ะน้องปุ๊สวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนแตนจากพี่กบนะคะ คุณยายตักกี้ค่ะยินดีต้อนรับพี่ตักกี้สู่ห้องไลฟ์ของน้องส้มนะคะยินดีต้อนรับสู่เมืองไทยค่ะ ไม่ใช่สมุทรสาครแล้วต้องยอมยินดีต้อนรับอ่อมไก่ก่อนเด้อจากยายสุพนีจัดไปค่ะอ่อมเผื่อด้วยนะคะ วันนี้ กินข้าววันนี้ส้มกินข้าวกับของบ้านเรานะคะสวัสดีน้องภูจากพี่นุ้ยปิยพรค่ะสวัสดีค่ะพ่อใหญ่ศรีจากพี่นงนุชนะคะ สวัสดีลำดวนจากพี่จันยาค่ะ สวัสดีครับคุณลำดวนจากพี่อิสระค่ะสวัสดีน้องส้มจากพี่นุ้ยปิยพรสวัสดีค่ะค่ะ อ้าวไฟในขาต้องกล้องเปิดเฉยเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าปิดยังไงนะเนี่ย อ้าว เอาแล้วแม่เอกกัลยาค่ะ สวัสดีพี่อิสระค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะ วิจิตรค่ะสวัสดีจ้าผู้มีนจากยายอัมพรดาค่ะสวัสดีค่ะพี่ไพวันนะคะจากพี่นงนุชค่ะสวัสดีน้องภูจากพี่จันยาค่ะ สวัสดีพี่อิสระค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะ สวัสดีมาดามสุพนีด้วยนะคะสวัสดีน้องนุ้ยจาก พี่จันยาค่ะสวัสดีจ้าพี่อิสระจากพี่ลำดวนนะคะ สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะจากพี่ตักกี้ค่ะ ทุกคนในห้องนี้ก็ผ่านแล้วค่ะจับไม้จับมือกันได้เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณตักกี้สวัสดีมาดามสุพนีด้วยนะคะสวัสดีน้องนุ้ยจาก พี่จันยาค่ะสวัสดีจ้าพี่อิสระจากพี่ลำดวนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันเสาร์เพื่อนๆทุกคนนะคะพบกับส้มสาวโรงงานปลูกผักอีกเช่นเคยนะคะวันนี้มาเร็วกว่าเวลาดูดอะดึงดูดกว่านี้จริงๆแล้วคอนเทนต์อะโอเคเลยอะ สวัสดีจ้าพี่อิสระจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดียายนีจากมันจากพี่จันยาค่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่แวะมาส่งกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนทักทายพี่ตักกี้ได้นะคะพี่ตักกี้ผ่านหมดแล้วค่ะผ่านทุกอย่างแล้วค่ะ อ่ะส้มก็ผ่านทุกอย่างแล้วค่ะเอ๊ะทำไมทำไมค่ะตั้งสวัสดีค่ะคุณปุ๊กกี้จากพี่หมูจันยาเอี่ยมสะอาดค่ะ สวัสดีจ้าคุณปุ๊กกี้จากพี่ลำทักทายกันได้เลยค่ะเมื่อวานไม่ได้ขึ้นไลน์นะคะติดภารกิจนะคะ วันนี้เราก็เลยมาขึ้นไลน์ปกตินะคะเจอเจอกันเหมือนเดิมค่ะ ปูขึ้นไหมวันนี้ปูไลฟ์ไหมวันนี้ สวัสดีน้องปูค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรค่ะอะไรอย่างเงี้ยโอเคทำได้แต่แบบว่าแต่แบบว่าหรือหรือหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเพราะพี่เหวี่ยงเขาบ่อยก็ได้ <laughs> แอบไปสมัครโปรแกรมให้พี่หมูมาจ้าโอเคสวัสดีจ้าน้องปูจากพี่ลำดวนค่ะ สวัสดีน้องปูค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะ เพราะว่าเพราะว่า ถ้าไม่บอกเขาแล้วเขาจะแบบว่าไม่ถ่ายไม่ค่อยถูกใจเราเราก็จะเหวี่ยงเขาเขาก็เลยอาจจะอาจจะแบบรอเราอะรอให้เราโปรแกรมมาโปรแกรมสมาชิกอะ ไปดูที่เครื่องมือแล้วได้ตั้งค่าไหมคะ สวัสดีคุณปุ๊กกี้จากมาดามแสงอาทิตย์ค่ะสวัสดีทุกคนรอบห้องจากแม่แพร ได้พักแล้ว <laughs> ได้พักจริงๆแล้วพ่อใหญ่ผ่านแล้วก็ได้พักจริงๆแล้วได้ สวัสดีพี่อิสระค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะ ขาดลามาสายบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เจ้านายหรือว่าองค์กรไหนๆเขาก็คงจะไม่ปลื้มเรานะคะเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะแล้วเขาก็จะที่ปังๆแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะทุกคนเพื่อนๆทุกคนนะคะเรา creator ทุกคนเฮงๆปังๆเหมือนกันเลยค่ะขอให้คลิปปังๆเหรียญวิ่งรัวๆเลยจ้า สวัสดีจ้าลำดวนจากยายอำค่ะสวัสดีค่ะพี่นุชจากพี่กบนะคะคุณนุ้ยสวัสดีค่ะจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะ